มาฮอดลุ่มเลยได้อพี่น้อง ก็เพิ่นก็ไถนาเลยนะพูนทางผู้เพิ่นดำแล้วพูน เนาะทางนี้เพิ่น เพิ่นก็สิไถดำคือกันนั่นนี่ โอ้ยคักขนาดเมนูมื้อนี้
ฝนตกเป็นนี้ยันบ่ถืออยู่แหว
มาเด้อมาเด้อนี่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  ปิ้งหนูสีมือบ้าวจันรุด
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายหลาย
อ่ะสบายดียามเช้าเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้กะ ต่อจากเมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอยู่ แกง แกงปลาเสิร์นนะ กกมะพร้าวโคก กงพร้าวใหญ่เลย เนาะ มื้อนี้เราก็สิลงไปหาเอาข้าวเอาน้ำเอาห้องอยู่ห้องกินแหละ ไม่ได้เฮาป่ามื้อนี้สิลงไปบ้านแล้วก็หาซื้อห้องอยู่ห้องกิน ขึ้นมาไว้เนาะ ขึ้นมาไว้ตุนไว้ ประมาณมือสองมือพุ่นแหละเนาะอย่างอีสองมือก็ฮอดวันศีลสิบห้าค่ำลงไปซื้อห้องอยู่ห้องกินไว้แล้วก็ มื้อนี้ก็ มีหัวน้ำสีโท่มบ่ทางพื้นพุ่นทางลุ่มพุ่นเนาะ ไปกับน้าบ่าวมื้อนี้ลงไปอีดว่าสิลงผู้เดียวบัดขึ้นมามันยากถือเครื่องก็เลยลงไปพร้อมกันเลย มื้อนี้ก็ฝนตกตั้งแต่เช้าๆพุ่นแหละก็เลยนี่ พยายามถือกรุ๊บเต็มไว้ ห่างกับสิยะอยู่ เป็นขี้ต้มเป็นนี่แล้วเนาะเขาเริ่มสีดำให้ดำนาแล้วแหละบางบ่อนก็ ไปทุกคน โอ้แถวนี้คือสิมีนกหลาย ไปไปมื้อนี้ มื้อนี้ลงไปลุ่ม พูนน่ะ ลงไปหาซื้อห้องอยู่ห้องกิน ฝนก็ตกพอฝน ดีเป็นดี ทางลุ่มพุ่นน้ำเต็มมาแล้วพุ่น มื้อนี้น้ำมีหลายไปเลยแต่นี้เฮาแนมมาแต่ลุ่มพุ่นแต่ถึงพุ่นน่ะสิเห็นน้ำแถวกลางนาอันนี้ขาวไปหมดเลยเพราะว่าเฮาอยู่สูงเนี่ยทุกคน ตอนนี้เฮาก็ย่างลงมาฮอดลุ่มแล้วไปเบิ่งนำกันเนาะว่าน้ำห้วยตัวเฮาสิข้ามไปนี่มันสิหลายบ่ เนาะ มันสิหลายคือตอนเก็บจิหล่อบ่ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มันย่างมาได้ครึ่งหนึงแล้ว ยังอีกครึ่งหนึงก็ฮอดบ้านเฮินแล้วก็ไปหาซื้อของอยู่ของกินคือว่าเอาเนี่ย เพราะว่าเราก็มีฐานะในการหาล่าสัตว์แล้วก็ฝนตก ถ้านายผานเพิ่นก็สิไปหาหญ้าอยู่ฝนตกเพิ่นก็ได้ลงมาคือกันเนาะพวกนายผานก็ เราก็ถนัดแต่ซื้อของอยู่ของกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันได้กลับบ้านกลับซ่องเธอ พุ่นละดำให้ดำนาแล้วพุ่นละเนาะ ติดตามเบิ่งมา เธอเบิ่งวิถีชีวิตอยู่ทางพี่แน่ บาง บางเจ้าเพิ่นก็ไทยแล้วนาเนาะบางเจ้าเพิ่นก็ยังมีไทยนี่คือเจ้านี่ ยังมีเห็นเพิ่นมาไทยเนาะหรือว่าเพิ่นไม่ได้เฮ็ดก็มีหูจักแถวนี้ แต่ว่าแถวลุ่มพุ่นเพิ่นไทยหุดหมดแล้วทุกคนบางคนเพิ่นก็ดำหมดแล้วได้ เนาะคือเห็นเจ้าหนึ่งเพิ่นดำเลย มาเฮา มาฮอดลุ่มเลยได้พี่น้อง ก็เพิ่นก็ไถนาเลยนะพูนทางผู้เพิ่นดำแล้วพูน เนาะทางนี้เพิ่น เพิ่นก็สิไถดำคือกันนั่นนี่ นี่เพิ่นไถอันนั้นเลยดิ เพิ่นไถเทื่อที่สองเลยได้ สิดำคือกันนะเพิ่นลกกาแล้วทุกคน เออดำไว้ว่าอยู่พี่ประมาณ น่าจะสิบปลายมือสาวมือนี่แหละกาเพิ่นน่าจะยาว เห็นเพิ่นตกกาดำเพิ่นว่านก่อนตั้งแต่เขาขึ้นไป ค้นมากะเพค้นเบกะเพขึ้นไปเถอะ ก็สิเริ่มดำแล้วพูนทางพูนก็ว่านกาเลย อ่าแม่นอันน่ะทางพุ่นก็ ลกกาแล้วพี่น้อง ก็สิดำแล้วได้ก็คือเพิ่นมานอนอยู่ให้อยู่นาเลยเด้นี่ ได้ถ่ายบรรยากาศได้เบิ่งเนาะเค้งเพิ่นก็มีแต่เทงน้อยๆงามๆ แถวทุ่งนานี่เพิ่นมีเฮ็ดเถียงสูงเพราะว่ามันลมแรงทางพี่เนาะลมแรงแล้วย้านแบบเถียงปิ่นเถียงอันนี้เนาะแล้วเถียงถล่มนะทุกคนนี่ คนลกกาเห็นบ่พู้น เห็นบ่น้ำเต็มเหือเต็มขันหมดแล้วเนาะเขาก็สิดำแล้ว ให้ดำนา ใครอยู่ทางรถก็ มีทางเว้นอยู่ทุกคน เว้นก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะเพนเลยอันนั้นตำหลังโอ้ปลาซิวบ่อนหลายเลย อ่าโอ้เห็นไหม ลูกกาอยู่พู้น เราก็ ว่าสิหาเก็บเอาผักหน่อขึ้นไป อันน่ะซุปกินเนาะ แต่ว่าหาผักหน่อนี่ก็ไม่เห็นทุกคน แต่ว่าเถียงเพิ่นนี่เพิ่นเอากระพุมาต้มน้ำไว้อาบไว้ใส่เนาะ นอนประจำเลย จนแล้วหน้าเอาแล้วทุกคนเพิ่นยังสิได้มื้อ เพิ่นนอนประจำอยู่พี่ โอ้เพิ่นมุงอลูซิงเลยเนาะเถียงเพิ่นคักอยู่ทุกคน มุงอลูซิงเลยคักหลาย อึ๊บ บางคนเพิ่นก็ ปะรถไถไว้ให้ไว้นาพี่แต่ว่าเครื่องของเพิ่นปะไว้นี่ไม่ค่อยเซได้ทุกคน เป็นจกเป็นเซมเพิ่นเลยนี่เขาไม่ค่อยลักของกันดอกทางนี้นะ ไม่เคยลักของกันเนาะ เพราะว่าสอบถามพ่อลุงมาปะไว้ก็ได้ มีเซเนาะเพิ่นว่า แต่ว่าทางนี่อย่าไปยะแน่จักหน่อยเด้อเพราะว่าหน้าพ่อลุงน่ะปูนอยู่พู้น แล้วก็ไปตามเมื่อหน้าเขานี่ทุกคน ไปตามกลางหน้าเขานี่ เพิ่นหอยรถพอดอีบัดนี้ ไม่ว่าตกหอยรถพอดก็แม่นว่าถ้ารถพอดล่มก็แม่น นั่นแหละไปตามหอยรถพอดเลยทุกคน ก็สิยากแน่จักหน่อยเด้อไป เดี๋ยวไปเบิ่งผู้แหละฮอดห้วยแล้วก็ฮอดเหินเนาะ ว่าสิถ่ายยาวเลยมันก็สิยาวไปอีกนะพี่น้อง ไป ฮอด ฮอดโคนะโคฮอดห้วยละ น้ำห้วยกระหลงแน่เลยนะทุกคน มีเลือกไปเลยนะทุกคน เห็นบ่ มันหลงแหงนะ หลงหลาย ปกติมันก็ซ้ำนี่แหละทุกคน ไป ไต่โค้ไปเลยพี่น้อง โอ้อันนี้ก็สีรุดเลย ไม้ก็อ่อนเนียบๆลง ไต่ไม้ไผ่ลำดิไปได้พี่น้อง อึ๊บ ไต่ไม้ลำดิ อึ๊บอุ้ย โอ้ไม้มันก็จะพลิกว่ะ นี่แหละหอนยามพ้นยามนี้ก็ อุปสรรคนี่ใบหญ้า ไปหนาบ่
เออนอนไห้คือนอนหน้านี่
นอนให้
เลือกแล้วบ่
เนี่ยไปปูน ยังอีโหยตัวหนึ่ง ยังโหยหนึ่งอีกทุกคน เพิ่งกะอ้อให้อ้อหนาหั่นแหละ แถวนี้เป็นเดินแถวนี้เนาะ แต่กี้เพิ่นจะเฮ็ดอันน่ะ สวนหมอนเนาะพวกจีนพวกอันนี้แหละที่มาลงทุนมาแล้วเขาก็ยกเลิกโครงการ เขาก็ต้องกลับมาเฮ็ดนาใหม่อีก เนาะแล้วก็ปีนี้แหละ นี่ดิให้นาเขาก็เริ่มไถปีนี้แหละ ไปพุ่นนะตัวหาแนมเห็นจะเป็นภูวัดตัวนะ วัดจะตั้งอยู่ถึงภูเลยพี่น้อง กับภูก็สูงเติบอยู่ได้หนังก็ได้ ดีเพิ่นไปเฮ็ดวัดเฉลยเนาะมีภูน้อยเดียวอยู่หั่นก็ อ้อมหอบพี่ภูกับสายภู แล้วก็อ้อมหอบครั้งนี้ มาเฮา บ่อนนี้น้ำท่วมละเธอหนึ่ง แต่ว่าเรามาเสือหมองนี่ กาเพิ่นนี่ก็ถือน้ำท่วมเธอหนึ่งเลย แต่ก็รอดเสยทุกคน เธอนี่น้ำลาย เพราะน้ำน้ำมานี่ท่วมหมดเลยเธอนี่ แนมเห็นแต่ขันนาใหญ่ๆอันนี้แหละ แถวบนนี้ท่วมหมดเลย ปลาเขากำลังสิบืนขึ้นมาอยู่นี่แหละ บืนขึ้นมาใส่ให้หนาใหญ่ อันนี้เป็นน้องค่ะ คะแนนเห็นเรื่องๆเป็นวัด นี่แบตก็สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะสิประมาณนี้แหละนี่ มาเบิ่งเด้อนี่ห้อยตัวนี้ น้ำลงคือกันได้ตัวนี้ก็ได้ นี่น้ำลดแล้วทุกคน ถ้ามันลงอีกจาก หอดแขมแล้วก็รถก็น่าจะผ่านไปได้ ไต่โคตัวนี้ วิดโคตัวนี้ไปได้จึงหอดเหิน ไปไป ไต่โค ไม่ดำดี ได้มามัดเสือวันนี้ เสือเพิ่มอีก ขึ้นโซนบ่ มาแต่ให้ ไปเสือพุยกับพี่ ไอ้ นี่ย่างไปนี่ก็ที่ฮอดแล้ว ตอนนี้มัน ซื้อเครื่องแล้วนะทุกคน ทีหนึ่งนั้นสากแบตไว้เนาะแต่ไม่ได้ถือไป เราก็อองเข้าแน่แล้วก็ซื้อเอาปลาดุกแน่ตัวที่แบบมันถือแน่เนาะแล้วก็กินได้ดน เสื้อปลาดุกแล้วก็ มีโฮปักโบปักเทปเพราะนั้นนี่แหละเราเอาขึ้นไปเนาะ ก็ อาศัยว่าเรากินดนนะทุกคนเพราะว่างบไม่ได้แน่เนาะ ถ้าสิซื้อหลายก็เงินไม่พอแน่ก็เลยเอาซ้ำนั่นก่อน ก็เอาเข้าแน่ทุกคนแล้วก็ห้องอยู่ห้องกินก็ไปหาเอาอยู่พุ่นแน่เนาะ ไปเดี๋ยวเราสิได้เดินทาง พูนนะทุกคนทางยาวข่าวไกล
วานเห็นหมา
โอ้ยบอนอยู่บอนเสากะ มีแต่บอนนัดหาดเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนนี่ก็ตกพอพ้นมือนี่ก็ได้เป้หมดแล้วนี่ ภาระเข้ามาเลย โอ้ภาระเอาบอนนี่เลย น้ำย้อยสาขา โอ้ พิลึกพิลึก ฝนตกแห้งฝนตกแห้ง ฝนตกแห้งหลาย โอ้ยคักขนาดเมนูมื้อนี้
ฝนตกเป็นยันบ่ถืออยู่แห้ง
มาเด้อมาเด้อนี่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  ปิ้งหนูสีมือบ้าวจันรุด โอ้ยหนูตัวบางใหญ่หนึ่งได้ทุกคน มามามา
ไอ้น้องยังอยู่
<laughs> หนูตัวบางใหญ่หนึ่งได้ทุกคน หนูน่ะตัวบางใหญ่เลย <laughs> จะน้อยน้องนุ่งสิหายสิแหละเฮ้ยหนูตัวเดียวหนึ่งได้
นึกค้าค้าไก่
กินเพิ่มวันนี้ ขาไก่
เออ
โอ้ หนูกับหนูตัวบางใหญ่ อืม
หาไก่ อืม ใช่
แน่นนะ แน่นก็มะพร้าว
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
ใช่ป่ะ เมื่อกี้ก็กินดู เอากินไป อืม อืม
ขอขมองมันเด้อ
ได้ได้ได้สีมือแบบนี้ได้
อ่า
คักคัก
แซ่บเนาะ
อืม แต่ว่าเกลือมันไม่ยาวไปเลยแล้ว ต้องปะไว้เฮิงๆ
เขาเคย
เกลือมันเข้าเออไว้
เขาเคยเป็นเชฟ
ตอนใหญ่พวก
อืม
เคยเลย
บอกว่าค่อยน้อยๆน้อยสุด
อืม
เออ
เขาบักเทมได้เลยเซอร์บอก
ได้
อืม
มันบ่หอมกันมากนะ
ขาเซอร์โหบักเทม
ข้าไก่เลย ค่ะ
อันนี้มันหอมนะต่ำหอมครับ
ผมห้องเขาเยอะ
อืม
แล้วมื้ออื่นสิเอือกให้มื้อแลง
มันสิ้นเขาไม่ได้ไปปะ ฝนยังตกอยู่ทุกคนเลย ฝนตกฝนตกโอ้ยังหึ่นๆอยู่ผม ถ้ากระตกวงส่ง เวลาประมาณ ห้าโมงตกนี่แหละประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะตกนะ ยังไม่เศร้าอยู่อ่ะ วิดีโอนี้ก็ซ้ำนี่แหละทุกคนขอบคุณขอบคุณที่รับชมเบิ่งหลายๆวิดีโอหน้าพอกันเมื่อ อ่ะติดตามตอนต่อไปได้หนูตัวหนึ่งไปเสิร์ฟกระรับจ้ะ ตกขนาดเลยฝนเนี่ย
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ